สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะมาพูดถึงกองทัพ Necron กันบ้างครับ แต่แหมเสียดายนะ นึกว่า Necron จะเป็น Silent King มาครับ วันนี้ไม่ครับ ผมมีแต่ Army Rule กับไอเสาหิน Monolith ของมันครับ แต่ไม่ต้องห่วงในวันนี้จะพูดถึง Army Rule ของ Necron เป็นหลักครับ เพราะว่าคิดดูแล้วเนี่ย กว่าจะดูstatus ทุกตัวครบเนี่ยน่าจะยาก เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิว Army Rule ของแต่ละทัพเลยดีกว่าครับผม วันนี้เริ่มที่ Necron นะครับ Army Rule ของ Necron คืออะไร Reanimation Protocol ครับ ก็คือชุบชีวิตนั่นแหละ หรือฟื้นฟูตัวเองนั่นเองครับผม ถ้าเกิดทัพเราเป็น Necron ทั้งหมด เมื่อจบ command phase ครับ ทุก unit ที่มี ability นี้เนี่ยจะทำงาน โดยที่ว่ามันจะให้เราทอย D3 ก็คือทอย D6 อะแล้วหาร 2 เศษปัดขึ้น แล้วฟื้นฟู wound ของ unit นั้นๆ เท่ากับแต้มที่เราได้ครับผม เช่น ผมมีตัวละครที่มัน เลือด7 7 wound เนี่ย โดน damage ไปแล้วเหลือ 5 ผมทอย D3 ปุ๊บครับปุ๊บ ออกมาได้3เนี่ยปัดขึ้นเป็น 4 ถูกป่ะ D3 มันหาร 2 ปัดขึ้น ก็ 3 หาร 2 1.5 ปัดขึ้นเป็น 2 2บวก5เป็น 7 เลือดเต็มครับผม พวก unit ตัวใหญ่ครับ เวลาใช้ Reanimation Protocol เนี่ย จะฟื้นฟูเลือดที่ตัวเองมี แต่พวก unit ตัวเล็กที่เป็นพวก1 wound เนี่ยครับ อย่างพวก Necron Warrior เนี่ย เวลาใช้ Reanimation Protocol จะชุบชีวิตเพื่อนที่ตายไปครับผม ซึ่ง Necron Warrior เนี่ยมาแบบโคตรแสบเลยทีเดียว เป็นยังไงอะคืองี้ครับ Necron Warrior เนี่ยมีท่าหนึ่งที่เรียกว่าTheir Number is Legion อยู่ก็คือเป็น ability ของ Necron Warrior เลย ปกติเวลาใช้ Reanimation Protocol เนี่ย มันจะทอยเอา D3 เพื่อดูว่าจะฮิวเท่าไหร่หรือชุบเท่าไหร่ถูกป่ะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ย สมมุติเป็นตัวอื่นนะ ยังไม่เอา ability นะ คุณมี 10 ตัวเลือด 1 ตายไป 5 คุณทอยให้ตายยังไงอ่ะ มันก็ได้เต็มที่คือ 3 เพราะว่า D3 มัน max ที่ 3 ถูกไหม ก็ชุบอีก 3 เป็น 8 ตัว แต่ Necron Warrior บอกว่า ถ้าคุณใช้ Reanimation Protocol ครับ Ability Their Number is Legion จะทำงาน จากเดิมที่ทอยเอา D3 Necron Warrior บอกขอ D6 ครับผม แปลว่า คุณเหลือ 4 ตัวคุณทอยปุ๊บ โชคดีหน่อยออกมาเป็น 6 ชุบ 6 ตัวครับ Necron Warrior ก็จะกลับมาทัพเต็มปึงปังเหมือนเดิม หรือบางคนเล่น 20 ตัวก็แบบ 6 ตัวก็ช่วยได้เยอะนะ แต่ไม่หมดเท่านั้นครับผม Necron Warrior บอกว่า ถ้าเกิดไอตัว unit นี้เนี่ย อยู่ติดกับ Objective ที่เรา control อยู่ ย้ำนะว่าเรา control อยู่ เวลาที่คุณทอยเพื่อทำการ Reanimation Protocol ครับ ไม่เอาแล้ว D6 ขอเป็น D3 บวก3เอ้า แล้วมันดีขึ้นหรือแย่ลงคำตอบคือดีขึ้นครับ เพราะถ้าเกิดคุณทอย D6 เนี่ย มีโอกาสที่คุณจะออก 1 2 หรือ 3 ได้ แต่ถ้าเป็น D3 บวก3เนี่ย แปลว่าการันตีแน่ๆครับ ชุบ 3 ตัวแน่นอน แล้วถ้า D3 ออกมา สัก 3 แต้มเนี่ยก็ 5 ตัวแหละ 3 4 ก็ออก 3 4 แต้มก็ 5 ตัว ถ้าออก 5 ปุ๊บนี่คือ 6 ตัวแน่นอนนะผมเรียกว่า Reanimation Protocol เนี่ย ออกมาเพื่อ Necron Warrior แบบจัดๆเลยครับ แล้วกองทัพ Necron ด้วย หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเล่นกับ Necron เนี่ยจำไว้เสมอครับว่าฆ่า Necron ต้องยิงให้ตายทั้งกองทัพนะครับ อย่าปล่อยมันเหลือรอด แม้แต่ตัวเดียว ถ้าเกิดคุณยิง Necron Warrior ไปแล้ว มันเหลือตัวเดียว มัน Reanimation Protocol ปุ๊บ ออก 6 มันมาเป็น 7 ตัวนะครับ อันตรายมาก แล้วมันใช้ตอนที่จบ command phase ของฝั่งหนึ่งด้วยแปลว่า พอมันชุบปุ๊บ มันกลับมายิงเราต่อได้เลย โคตรแสบครับผม อ่ะ วันนี้ไหนก็พูดแล้วก็ขอแถมเรื่องของ Spear of the Void Dragon แล้วกันเพราะมีคนรู้สึกคือฮากันเยอะผมไม่ทันได้ทำ คืออยากจะทำอะแต่มันมาไม่เต็มตัวไงนึกออกปะมันมาแบบเป็นแค่หอกอะแต่ก็อ่ะ ไหนๆก็มาพูดขนาดนี้แล้วพูดหน่อยแล้วกัน Spear of the Void Dragon ครับ เป็นท่า โจมตีประชิดของ Void Dragon ซึ่งมี 2 แบบก็คือ เวลาคุณตีไปเนี่ย เลือกได้ว่าจะเป็นตีกวาด sweep หรือตีเป้าเดี่ยว strike ครับผม sweep นี่ง่ายๆเลยครับ Attack 10 ตี 10 ครั้ง Weapon Skill 3 บวก ก็ไม่ได้ยากเกินไปฮะ 66.7%ครับผม ถือว่าโอกาสโดนสูงอยู่ Strength 8 พวกทหารราบไม่น่ารอดครับผม รวมถึงพวกตัว character หรือฮีโร่ที่ toughness น้อยๆเนี่ย โดนกวาดไปอาจตายได้นะครับ AP -1มีเจาะเกราะแถมให้นิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไร damage 2ครับผม ถ้าเกิดเป็น Space Marine เจอไอ้ตัวนี้ไป ก็โดนกวาดตายได้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของ Void Dragon อะ ของ Void Dragon จุดเด่นจริงคือท่า Strike ครับผม Anti Vehicle 2บวก คืออะไร ปกติเนี่ย เวลาที่คุณจะทอย to wound เพื่อดูว่าเข้าไม่เข้าเนี่ย คุณจะต้องเอา strength มาหักลบกับไอ้เจ้า toughness ฝ่ายตรงข้ามถูกไหม แต่ Void Dragon บอกว่าฉันมี Anti Vehicle 2บวก เวลาที่มันตีกับใครก็ตามที่มี keyword Vehicle เนี่ย เวลาทอย to wound ครับ ออก2ปุ๊บเข้าเลย ง่ายๆอย่างนั้นเลยฮะ ออก2คือเข้าเลยนะ auto wound เลย แบบฮะ แค่2เนี่ย ใช่ครับผม แล้ว ท่านี้เนี่ย ตี5ครั้งครับ Attack 5 Weapon Skill 2บวก มันก็คือทอยออก2โดน ซึ่งโอกาสออก2บวกนี่คือ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ 5 ครั้งก็คือตีว่าโชคดีหน่อยแล้วกัน เข้าไป4ดอก แล้วเวลาที่ทอย to wound เนี่ย ถ้ามันออก 2 ขึ้นไปครับ คือติดเข้าเลยครับ AP -3 Vehicle ส่วนใหญ่ก็ save 2บวก3บวกประมาณนี้-3ก็คือคิดง่ายๆครับคุณต้องทอยให้ได้ 5 หรือ 6 ถึงจะรอดจากคมหอกของ Void Dragon ไปได้ แต่ทีเด็ดคืออยู่ที่ damage นะผม D6 บวก2ครับ รถถังเนี่ยแม้จะอึดแต่ก็เลือดก็ประมาณสัก10กว่าๆถูกไหม12 16อะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณโดน Void Dragon ตีเนี่ยแล้วเข้าสัก3ทีนะคุณ save ไม่ได้สัก3ทีนะ โดนแน่ๆครับ6 damage แล้วไอ D6 เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเจอ Void Dragon แล้วคุณเอารถถังขับมาเนี่ยวิ่งหนีมันครับอย่าเข้าไปใกล้มันคุณไม่รอดแน่ vehicle ครับผมเพราะว่า anti vehicle นี่เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะ เนื่องจากหอกมันค่อนข้างแม่น แล้วก็แค่2บวกเนี่ยโอกาสติดค่อนข้างง่ายครับผม มันไม่สนนะไอ anti vehicle เนี่ย มันไม่สนว่าคุณจะทำมี buff มีอะไรก็ตามขอแค่ทอยออกแบบ unmodify คือ ไม่มีแต้มบวกอะไรก็ตามให้มันออก2บวกอะ หอกนี่จะแทงเข้าหัวใจคุณแล้วคุณต้องทอย save อย่างเดียวครับผม ซึ่ง AP -3 เนี่ย save กันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้ายิ่งถ้าเกิดคุณมาแบบ อะไรนะ save คุณ3แล้วเจอ-3เนี่ยออก6สถานเดียวนะครับถึงจะ save หอก Void Dragon ได้ แล้วความแรงแบบ max ของมันเนี่ยคือ8ต่อ1ครั้งครับผม8ต่อ1ครั้ง หรือถ้าเกิดเอาแบบครึ่งๆแล้วกัน ก็5ต่อครั้งครับโดนแล้ว2ทีนี่รถถังก็ระเบิดแล้วครับไม่ต้องพูดถึงว่า โดนเต็มเหนียว 4-5 ดอกขอแค่2ครั้งครับมีโอกาส กลับไปอยู่ที่จุด warp ได้เลยครับผมกับบ่อแน่นอนนะหอก Void Dragon มันแรงอย่างนี้นี่เอง โอเคครับนี่ก็คือเรื่องของ Necron นะครับในตอนนี้เราจะเน้นพูดถึงเรื่องของ เขาเรียกว่า Army Rule มากขึ้นนะฮะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเออทัพนี้มีแนวในการทางการเล่นยังไงบ้างซึ่ง Necron ก็คือคืนชีพครับผมแล้วก็ไอ Void Dragon เมื่อกี้เนี่ย ผมคาดว่าก็น่าจะมีนะไอ Reanimation Protocol เนี่ย ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าจะโหดจัดๆใครที่ Necron ก็ยินดีนะครับคุณได้ buff แบบโหดๆมาแล้วเหลือแค่ว่าตัวอื่นจะได้ status ยังไงบ้าง ถ้าผมรีวิวอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยแต่ที่แน่คือเราจะรีวิวทุกกองทัพไปเงี้ยไปเรื่อยๆตามที่เขาปล่อยข้อมูลมาถ้ามีตัวหัวหน้ามาเช่นกาลิมานมีแบบ อาบาดอนสวอมลอดเนี่ยจะรีวิวรายตัวให้แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นแบบ ตัวใหญ่ไม่มามีแค่อาวุธบางอย่างให้แต่ก็จะไปรีวิว Army Rule ก่อนก็จะมีข้อมูลของแต่ละกองทัพเนี่ยค่อนข้างเยอะครับผมเราจะค่อยอัปเดตไป เยอะหน่อย ก็หวังว่าจะไม่ รำคาญกันนะครับ <laughs> อัพทีหน่อยช่วงนี้มันสนุกจริงครับ10ไอ้ 10 Edition เนี่ยน่าจะมันมากๆโอเคครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน brother